วันนี้นับเลขด้วยกันนะครับ 7 8 9 10 10 คนก็จะไม่ทำลายหรือแต่จะมีถึง10 คนหรือเปล่า
CGNTV.
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life ครับรายการที่นำเราให้ใคร่ครวญถึงพระวจนะของพระเจ้าวันนี้ผมศาสนาจารย์ศาสวัต มูลสถานครับดำเนินรายการเราใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมปฐมกาลบทที่ 18 ข้อ 16 ถึง 33 ครับในหัวข้อเช้านี้บอกว่าผู้ชอบธรรมของพระเจ้าครับ
ปฐมกาลบทที่ 18 ข้อ 16 ถึง 33
แล้วบุรุษเหล่านั้นก็ลุกออกจากที่นั่นมองไปทางเมืองโสโดมและอับราฮัมก็เดินไปส่งพวกเขา พระยาเวห์ตรัสว่า เราจะซ่อนสิ่งซึ่งเราจะทำนั้นไม่ให้อับราฮัมรู้หรือ แน่ทีเดียว อับราฮัมจะเป็นประชาชาติใหญ่โตและมีกำลังมาก และประชาชาติทั้งหมดในโลก จะได้รับพรก็เพราะเขา เพราะเราเลือกเขาแล้ว เพื่อเขาจะได้กำชับลูกหลานและครอบครัวที่สืบต่อมาของเขา ให้รักษาพระมันคาของพระยาเวห์ ให้ทำความชอบธรรมและความยุติธรรม เพื่อพระยาเวห์จะประทานแก่อับราฮัมตามที่พระองค์ตรัสไว้แก่เขาพระยาเวห์ตรัสว่า เสียงร้องกล่าวโทษเมืองโสโดมและเมืองโกโมรานั้นดังเหลือเกิน และบาปของเขาก็หนักมาก เราจะลงไปดูว่าพวกเขาทำผิดจริงตามคำร้องที่มาถึงเรานั้นหรือไม่ ถ้าไม่ เราก็จะรู้ บุรุษเหล่านั้นจึงหันไปจากที่นั่น เดินไปยังเมืองโสโดม แต่อับราฮัมยังยืนเฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ อับราฮัมเข้ามาใกล้ทูลว่า พระองค์จะทรงทำลายผู้ชอบธรรมพร้อมกับคนอธรรมหรือ สมมุติว่ามีคนชอบธรรม50 คนอยู่ในเมืองนั้น พระองค์จะยังทรงทำลายเมืองนั้นไม่ทรงละเว้นเพราะเห็นแก่คนชอบธรรม50 คน ที่อยู่ในเมืองนั้นหรือ ขอพระองค์อย่าทรงคิดทำเช่นนี้เลย อย่าทรงคิดที่จะฆ่าคนชอบธรรมพร้อมกับคนอธรรม ทำกับคนชอบธรรมอย่างเดียวกับคนอธรรม ขอพระองค์อย่าทรงทำเช่นนั้นเลย พระองค์ผู้พิพากษาสากลโลกจะไม่ทรงทำสิ่งที่ยุติธรรมหรือ พระยาเวห์ตรัสว่าที่โสโดมถ้าเราพบคนชอบธรรมในเมือง50 คน เราจะละเว้นเมืองนั้นทั้งเมืองเพราะเห็นแก่พวกเขา อับราฮัมทูลตอบว่า ขอทรงอภัยโทษที่ข้าพระองค์บังอาจทูลต่อองค์เจ้านาย ข้าพระองค์ผู้เป็นเพียงผงคลีและขี้เถ้า สมมุติว่าใน50 คนนั้นขาดไป5 คน พระองค์จะยังทรงทำลายเมืองนั้นทั้งเมืองเพราะขาด5 คนหรือ และพระองค์ตรัสว่าเราจะไม่ทำลายถ้าเราพบคนชอบธรรม45 คนที่นั่น ท่านก็ทูลพระองค์อีกว่า สมมุติว่าพระองค์ทรงพบ40 คนที่นั่น พระองค์ตรัสตอบว่า เราจะไม่ทำเพราะเห็นแก่40 คนนั้น ท่านจึงทูลว่าขอองค์เจ้านายอย่าทรงพิโรธเลย ข้าพระองค์จะขอทูล สมมุติพระองค์ทรงพบเพียง30 คนที่นั่น พระองค์ตรัสตอบว่า เราจะไม่ทำ ถ้าเราพบ30 คนที่นั่น ท่านทูลว่าขอทรงอภัยโทษที่ข้าพระองค์บังอาจทูลต่อองค์เจ้านายสมมุติว่าทรงพบ20 คนที่นั่น พระองค์ตรัสตอบว่า เราจะไม่ทำลายเพราะเห็นแก่20 คนนั้น ท่านทูลว่าขอองค์เจ้านายอย่าทรงพระพิโรธเลยข้าพระองค์ขอทูลอีกครั้งนี้ครั้งเดียว สมมุติว่า ทรงพบเพียง10 คนที่นั่น พระองค์ตรัสตอบว่า เราจะไม่ทำลายเพราะเห็นแก่10 คนนั้น เมื่อพระยาเวห์ตรัสกับอับราฮัมจบลงแล้วพระองค์ก็เสด็จไป ส่วนอับราฮัมก็กลับไปที่ของเขา
จากเหตุการณ์ในพระคัมภีร์ที่เกิดขึ้นนะครับบอกให้เราเห็นถึงเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นของสองเมืองนะครับก็คือเมืองโสโดมและก็โกโมราใช่ไหมครับพระเจ้าเสด็จมายังสองเมืองนี้เพื่อที่จะทำลายต้นสายปลายเหตุจากพระชนะของพระเจ้าก็รู้แล้วเราว่าเหตุใดพระเจ้าต้องมาทำลายสองเมืองนี้เพราะว่าเป็นสองเมืองที่ทำผิดทำบาปอย่างเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นความผิดบาปที่ร้ายแรงพระเจ้าให้โอกาสตลอดเวลาที่ผ่านมาแต่สองเมืองนี้ก็ไม่ยอมกลับใจไม่ยอมเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตพฤติกรรมของเขาเหล่านั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่ออับราฮัมรู้ว่าพระเจ้าจะทำลายสองเมืองนี้อับราฮัมก็ทำการต่อรองกับพระเจ้า และการต่อรองนี้ก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นนะครับจากจำนวนคนเท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วก็ลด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 ลงมาเรื่อยๆเพื่อจะบอกว่าอะไรครับเพื่อจะบอกว่าถ้ามีคนชอบธรรมสัก10คนพระเจ้าจะไม่ทำลายได้ไหมพระเจ้าก็บอกว่าได้ถ้ามีคนชอบธรรม10คน นี่ขนาดรวมกัน2เมืองแล้วยังมีไม่ถึง10คนเลยในที่สุด2เมืองนี้ก็ถูกพระเจ้าทำลาย สิ่งที่เป็นประเด็นสำหรับเราที่เราจะใคร่ครวญชนะของพระเจ้าก็คือว่าผู้ชอบธรรมของพระเจ้านั้นช่างหายากซะจริงๆ ผู้ชอบธรรมที่พระเจ้าอยากจะให้มีผู้ชอบธรรมที่พระเจ้าแสวงหาผู้ชอบธรรมที่พระเจ้าอยากจะให้เกิดขึ้น ทำไมมีน้อยจัง และดูจากสองเมืองนี้ไม่มีเลย พี่น้องครับสังคมรอบข้างของเราในปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าเราเห็นคนชอบธรรมที่อยู่ข้างๆเราอาชีพเดียวกันชุมชนเดียวกันพี่น้องกันญาติมิตรของเราเป็นคนชอบธรรมหรือไม่อย่างไร พี่น้องครับในสองเมืองนั้นสรุปแล้วไม่สามารถนับจำนวนคนที่ชอบธรรมได้เพราะว่าไม่มีเลย และพระเจ้าก็จำเป็นต้องทำลายสองเมืองนั้น แสดงให้เห็นว่าผู้ชอบธรรมนั้นช่างหายากจริงๆสิ่งที่เป็นข้อคิดใคร่ครวญสำหรับเราก็คือว่าใครคือคนชอบธรรม คนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าคือคนที่เชื่อฟังและเขาต้องประพฤติตามที่เขาได้เชื่อเพราะการเป็นคนชอบธรรมนั้นยากแต่การเป็นคนอธรรมนั้น ง่าย ถ้าให้เราเลือกทำในสิ่งที่ไม่ดีกับเลือกทำในสิ่งที่ดีแม้หลายๆคนก็เลือกทำในสิ่งที่มันไม่ค่อยจะดีเนาะเพราะว่ามันทำง่ายมันสะดวกมันทำแล้วมันเกิดผลได้ง่ายกว่าดีกว่ารวดเร็วกว่าแต่อย่างไรก็ตามครับพระเจ้าก็ปรารถนาอยากจะให้เราเป็นคนที่ชอบธรรมแม้ว่ามันจะทำยากก็ตามแต่มันจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่า คนทั้งหมดของสองเมืองนั้นไม่มีคนชอบธรรมเลยเพราะอะไรครับไม่มีใครเตือนใครไม่มีใครอยากรับคำเตือนด้วย ไม่มีใครอยากจะรับบอกว่าเอ้ยเธอต้องเป็นคนดีเธอต้องเปลี่ยนแปลงเธอต้องกลับใจเธอต้องประพฤติใหม่ไม่มีใครต้องการเตือนใครและไม่มีใครต้องการรับคำเตือนเพื่อทำในสิ่งที่ถูกต้อง เขาทำตามพฤติกรรมที่ไม่ดีที่สืบต่อกันมาเรื่อยๆเห็นคนนี้ทำไม่ดีแล้วไม่เป็นอะไรนี่ก็ทำต่อกันมาเห็นคนนี้เป็นอย่างนี้ก็ทำต่อกันมาไม่มีการถูกลงโทษไม่มีการแสดงให้เห็นถึงการเป็นคนชอบธรรมอย่างแท้จริง ผู้ชอบธรรมของพระเจ้าคือคนที่รู้จักทางของพระเจ้าและก็ประพฤติตามนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเมื่อเรารู้จักพระเจ้าพระเจ้าเป็นทางแห่งความชอบธรรมเราควรจะประพฤติในทางที่ชอบธรรม เป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าผู้ชอบธรรมของพระเจ้า พระเยซูตรัสว่าจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่นอกจากนั้นมาจากความชั่วร้าย สิ่งนี้แหละครับจะทำให้เราแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าเพราะฉะนั้นผู้ชอบธรรมของพระเจ้าคือคนที่พร้อมที่จะรับการตักเตือน พระเจ้ามักจะเตือนดาวิดอยู่บ่อยๆดาวิดทำผิดไหมทำผิดแต่พระเจ้าก็เตือนดาวิดในหลายๆครั้งและสิ่งที่เราเห็นแบบอย่างจากดาวิดคือทุกๆครั้งดาวิดน้อมรับการเตือนของพระเจ้า แสดงให้เห็นว่าท่านเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้า และนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงนำมาสู่การกลับใจใหม่ ผู้ชอบธรรมของพระเจ้าไม่จำเป็นต้องมีหน้าที่การงานใหญ่โตไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีอิทธิพลใดๆแต่ผู้ชอบธรรมของพระเจ้าคือเราทั้งหลายที่เป็นคนธรรมดาดำเนินชีวิตตามมาตรฐานของพระเจ้ามีความเชื่อเป็นหลักความเชื่อในพระเจ้าจะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เขาใช้ชีวิตที่สม่ำเสมอกับพระเจ้า ในฐานะที่เราเชื่อพระเจ้าเราได้แสดงให้เห็นว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้าอย่างไรบ้าง เวลาเราอยู่ที่บ้านเรารักลูกเท่ากันไหม สิ่งนี้จะทำให้เราแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้า เรายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า เราเลือกทำในสิ่งที่ถูกใจหรือสิ่งที่ถูกต้อง เราตัดสินอย่างชอบธรรมไหมเราสัตย์ซื่อกับตนเองและสัตย์ซื่อกับผู้อื่นไหม สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าจริงหรือเปล่า ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราแสดงถึงความเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าหรือไม่ อย่างไร และพระเจ้าก็ปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้เราที่เป็นผู้เชื่อได้เป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้าที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงคนรอบข้างเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้น คุณก็เป็นความหวังของพระเจ้าเช่นเดียวกันที่จะเป็นผู้ชอบธรรมของพระองค์และให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นในสังคมนี้ คุณพร้อมจะเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้า แล้วหรือยัง กลับมาพบกันใหม่ครับกับรายการ Living Life ที่จะนำเราให้รับการเปลี่ยนแปลงสำแดงชีวิตของผู้ชอบธรรมของพระเจ้าให้เกิดขึ้นในแต่ละวัน ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าที่บิดานำพาชีวิตของเราที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เราตระหนักถึงการเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้าที่จะสามารถเกิดผลและเป็นพระพรสำหรับคนอีกมากมายขอฤทธิเดชของพระองค์นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงเพื่อการชอบธรรมของเรานั้นจะเป็นที่ถวายเกียรติให้กับพระองค์ในทุกๆวันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับผมสำหรับทุกท่านที่ดูรายการของเรานะครับหากท่านชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับตัวท่านและคนอื่นๆอีกมากมายที่อยู่รอบๆข้างท่านและที่ท่านส่งไปให้เขานะครับแล้วก็มีคอมเมนต์อะไรมีข้อติชมอย่างไรมีข้อเสนอแนะอย่างไรเขียนมาได้นะครับเพื่อเราจะนำมาปรับปรุงนำมาเพื่อจะเป็นพระพรสำหรับทุกๆท่านต่อไปและขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านที่ติดตามรายการของเราครับ